ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคนะคะเนาะ ค่ะเมื่อนี้แอดกาได้ เดินทางมาที่วัดปู่สี่สิบนะคะเนาะก็มาตามต่อตัวเลขตามแนวทาง ฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ ค่ะก็เข้าไปรับฟังกับปู่เพิ่นเนาะค่ะว่าว่า ปู่เพิ่นจิวงให้ตัวใดหรือว่าเน้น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 ตัวใดให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาหรือเปล่านะคะ ค่ะก็เข้าไปรับฟัง แนวทางจากปู่สี่สิบเพิ่นพร้อมๆกันเลยค่ะ
มันช่วยเราคิดบวกตลอดได้เลย
ไม่ช่วยครับบวกอยู่
อย่าอย่าไปใส่ชีวิตในในทางลบเด้ใส่ชีวิตในทางบวกได้ มันจะบวกขึ้นบวกขึ้น มันก็ได้คิดแต่น้ำเลขไปนอนฝันออกแต่เลขเด้มันไม่ธรรมดาเด้ การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ถ้าซื้อคันลงทุนไปแล้วมันจะมีอยู่สองอย่าง
เปิดพัดลม
หนึ่ง
ที่หันพัดลมก็ดังดีดีนี่ก็
นี่อย่าง สมหวังว่า
แปดห้าแปดห้าแปดห้าพัดลม
สอง ตรงกันข้าม
โอ้ยยายเจ้าจ้า
มีสอง แต่ว่าที่แน่ๆ
บาดนี้
มันก็ดีก็เดาอยู่ดิเนาะ
มันหยุดหน่อยหนึ่งบาดนี้ก็แปดห้าแปดห้า
ครับ
นี่ดีก็เดา
แปด
มันมีสถิติมีอย่าง
แปดห้าแปดห้า
ถ้าถ้ามันบ่ยากจนเกินไปมันสิออก
สายที่ข้างใน
สองคู่ อันตัวกลับ
บัดมันหยุดห้าแปดห้าแปดห้าแปด
ปีหกสี่ห้ายังไม่
แปดห้าแปด
เพราะว่ามันสิลดได้แล้วสามสิบงวดที่สามสิบเก้าเนาะ งวดที่สามสิบเก้าสูตรนี้เด่นที่ศูนย์กับแปดสูตรนี้เด่นที่สี่กับห้า จับคู่กับเจ็ดแปดเก้า เดินบน เมื่อส้นแล้ว ได้ตัวนี้ออกตามในวงกลม ออกในวงในออกในวงกลมแต่ว่ามันออกตัวกลับกัน
ค่ะ
เขาเน้นสองสองคู่ คือศูนย์สามกับแปดสาม เขาเน้นไปที่ตัวตรงๆเป็นงวดที่ยี่สิบแปด งวดที่ยี่สิบแปดออกตัวกลับงวดเดียว สามสิบเจ็ดงวดออกตรงๆนี่งวดที่สามสิบเก้าในวงกลม ในวงกลม ในตลอกของมัน เป็นงวดที่สามสิบเก้า พระเจ้าเราเทวดาทั้งหลาย
ได้รับการบ้าน
แม่มันนี่
มาแต่ทำงานไม่ได้เหตุการณ์บ้าน
โอ้ยเหตุการณ์บ้านมาไปเฮ็ดบ้าน
มาแต่เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดแล้วมันเลย
อันอันนี้นี่หลักสิบ
โอ้เมื่อเมื่อแห้งเลยไปเหตุการณ์บ้านอีก
แปดเม็ดเดียวงวดที่สามสิบสาม หลักหน่วย <coughs> งวดที่ยี่สิบเจ็ดหลักร้อยสองกับสามงวดที่ยี่สิบเก้า ที่แน่ๆสรุปแล้วยี่สิบเก้ายี่ยี่สิบหกงวดรวด ออกตรงๆแกน้ำเพลินนี่ มันออกในวงกลม
ตัวนี้มัน
ขอเป็นงวดที่สามสิบเก้าแน่นี่ เอาแบบตรงๆก็ได้ตัวกลับก็ได้ในวงกลมมันนี่
ตัวนี้สิ
ไม่นี่ละ
บน
ที่แน่ๆขอตัวตรงๆอันนี้ล่าง อันนี้บน โอ้บนนี้ วงกลมให้แล้ว
สองตัว
วงกลมให้แล้วบน เน้นสุดๆในวงกลม ตัวนี้มันเป็นลาง
ตามตัวบ่วงให้บ่คะ
ฮะ
ตามตัวบ่ได้วงให้บ่คะ
เอาแล้ว
เอากระวงแล้ว
ตัวเนี้ย ตัวมันอยู่งาน
เอาเน้นๆนะ
วงแล้วนี่สามตัวก็ได้ เอาสองกับสามใส่
สองกับสาม
เหรอ
งวดที่ยี่สิบเก้า หลักร้อย
เก้าอะไรนะ
อ๋อสถิติมันคือยาวแท้
อืม
ขอขอเป็นของเฮาจักงวดสองงวดเนาะ
ครับผม
สามตัวตรงๆอย่าเพิ่มหยุด <laughs> อย่าเพิ่มพ่านก็ว่า ให้มันมันเข้าไว้ก็ว่า
ค่ะ
เวียกเวียกนึงบ่ได้เฮ็ดเนาะ หยุดตายตั้งงานอยู่หั่นบ่เป็นท่าเด้ตอนนี้เป็นยังปิดนายยางซ้ำบาด โอ้ย รายได้บ่มีเนี่ยก็สิก็จะสิมาเอารายได้นำตัวนี้ล่ะ
ครับผมสาธุปู่
สาธุอย่าตรงเลขดังเขาเด้อ
ชาร์จแบตอยู่คือหมด
มีอยู่ตรงอยู่
คือสิบ่ตรงดอกเด้อเบิ่ง
เขา นั่นปู
จะเล่นฮ้อนจะเล่นฮ้อน ฝันคิวๆเด้อ
ครับ ฝันก็ได้แล้วครับ
ฝันหลายเอาน้ำปูนี่แหละค่ะ
รวยเร็วๆเด้อ
ครับ เออวันที่สิบเจ็ดจะเริ่มกลับมาเอาวงกลมเด้อ ครับผม
เมื่อเมื่อวันที่เมื่อวันที่สิบเจ็ดสิวงกลมแปดห้าตัวเดียว
เอานี่ถ่ายก็ได้
เมื่อนี้บ่ได้ได้บอกเด้อ วงไปย่างวงไปก็ถือแต่เลขดังเนาะ
ผมก็ว่ามันตรงกันเลย <laughs> ครับผม
งานมา
ครับผม โอ้งามอยู่ปู่
งามบ่
งามครับ
เนาะ
แปดหานี่งาม
เลขเลขงาม เป็นตาอันเร็วพร้อม
ครับ ผมก็วางสั่นเป็นตะอันเร็วครับ
เดี๋ยวแปลอันมานี่คือแล้วเบิ่ง
สามแปดห้านี่แหละครับ
มันจะมีสาม หลักหลักหลักร้อยมัน
หลักร้อยมีสามกับสอง
มีสามกับสอง
ครับแต่แต่แต่ คิดว่า
ของงวด งวดงวด งวดหนึ่งหลักร้อยตัวเดียวมันก็ออกหนึ่งห้าเก้า
ครับผม
งวดที่ผ่านมาสามตัวเดียวหลักร้อยมันออก
ครับผม
งวดนี้ งวดนี้มันก็มีตัวเดียวอยู่แต่ว่าบ่ให้ตัวเดียวเลยใส่ทั้งสองตัว
อืม
สองกับสาม
ครับ
ค่ะ
มันลงตัวเก่านะ
ค่ะ
ลงที่สองกับสามหลักร้อยงวดที่ยี่สิบเก้า
ข้างล่างนี่ชุดเต็มแม่นบ่ค่ะปู่
นี่แหละสุดเต็ม
อืม
เต็มอันนี้ สูตรนี้ก็เดินดีสูตรนี้ก็เดินดี เมื่อเฮาล่างต่อล่างมา มาส้นกัน มันได้ได้ตัวนี้
อ๋อ
นี่ละ
ค่ะ
ที่มาของวงกลม
ครับ
ที่มาของวงกลมนะคะ
วงกลมตัวไหนออกตัวนั้นเพราะว่ากันกันเฮาสองสูตรมาส้นกัน
ค่ะ
ครับผมอ๋อ
ถือบ่ถือบ่ทราบนะเฮา
ครับผม
เฮามีความหวังสำนีเนาะ
ครับผม ธรรมดาครับ
อืมเฮาก็เฮาก็สิสิขาดตาม ตามสถิติมันเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ปีหกสี่หกห้ายังไม่หลุดเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
จะเพิ่มหลุดเพราะว่า
ครับ
ให้คนทุกข์คนยากมันเศร้าทุกข์เข้ายาก
ค่ะส
ส
กัน
าธ
าธุ
สาธุ
ุ
ปู
โอ้ย
แล้ว
สาธุสาธุปู
พระเจ้าสิเฮ็ดใส่ของเฮานี่ล่ะพิจารณาเอาโลด
สาธุ ฟันบ่ค่ะปู่
โอ้ก็ยังว่าฝันว่างูเฮากัด ส่วนส่วนน้องก็ยังว่า
อืม
อืมมันก็ข้าวอ่อนตอนอยู่ติดอ่อนตอนอยู่โยก
อืม
มีแต่บอก ย่านแต่มันตอดผู้อื่น ก็เลยว่าโอ้ยอย่าติงอย่าติงอย่าติงซั่นดอกอยู่นิ่งๆซั่นดอกว่า
ค่ะ อืม
อืม
งูเห่ามีแต่ตัวซ้ำอยู่มือเฮาเนี่ย
ห่วย
ครับ
งูเห่าน้อย หลายหลาย
ที่ประตูปูวงตัวเทิงๆเนาะ
เทิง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 
เท่านั้นแหละเนาะ
นี่ฮอดเทิงเทิงทางใต้
ค่ะ
ทางใต้บัดนี้มา ซับอันรองเท้าเฮาปอกปอกอยู่
โอ
ก็เลยยก้ขึ้นห้อยตอดพระซะน้อเลยว่าสิก็ยกขึ้นจังใดจังยกว่าวัวคาบกับเอ็นน้องเฮาโลดนี่
ค่ะ โอ
อ๋อ
้
เอ้าคือเป็นจังซั่น บัดนี้เสียดออกกับ ต้นเต้นต้นเต้นนี่เอ้ามากำข้อมันมันกำข้อมันแม่นซั่นดอกว่าซ้ำผิดมันบ่ทันได้แล่นว่าซั่น เขาเจ้าก็บ่กล้ากำอุ้ยบ่กล้าจับดอกว่า
ครับผม
มัน นักกระเดียมน้องว่าซั่นก็จะว่า
ค่ะ
ก็เลยเหี่ยพอดี
อืม
อืม
ติดอ่อนตอนไป งูเห่าหน่อย
ติดแล้วมันบ่บัดนี้
จักสิเป็นของเฮาหรือเป็นของไผเนาะซั่น
ซึ่งปูอั่นฝันแบบนี้ปู
บ่เคยฝัน
บ่เคยฝันบ่ค่ะ
คันฝันก็ฝันเห็นแต่งูจงอางใหญ่บักใหญ่ ตัวซ้ำต้นตาลต้นหยังจังซี่นะ
ว่า
แล้วมาจังซี่ คันฝันแบบนั้นถืออยู่ตีถืออยู่คันงูจงอางมันสิเป็น มาเล่นน้ำนะ
ค่ะ
เล่นน้ำอยู่หม้องพระสงน้ำดีๆนะ
ค่ะ
เฮ็ดอ่างไว้แล้วเลี้ยวลงมา มันเปิด <coughs> เปิดเล่นน้ำ ตัวซ้ำต้นเท้าต้นหยังหั่นนี่
ค่ะ
ค่ะ
งูจงอางใหญ่นะ <coughs> เล่นน้ำเกียกไปเกียกมา
อืม
งวดมันออกเก็ดหนึ่ง
โอ้
อันนั้นเป็น ฝันฝันอันนั้นอยู่แต่ว่ามันออกเจ็ดหนึ่งนี่มันออกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
ค่ะ
งวดงวดเขาปล่อย หกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเมื่อตอนออกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ค่ะ งวดนี้ได้ปูสิตีเป็นตัวไหนคะนี่
บ่ตี
บ่ตี
มันฝัน
บ่ตีให้แน่ว่าปู่
ถามความฝันเขาก็เว้าความฝันสู่ฟังเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตีว่าเป็น
<laughs> เอฟ ซี ไปตีเอาเด้อค่ะ
แต่ว่าแต่ว่ากันสำสำหรับข้าน้อย
มันต้องมีอยู่ในเลขบนปู่นี่แหละค่ะ
ข้าข้าน้อยเห็นแล้วค่ะอืมถ้าถ้าปูเอ่อลัทธิข้าน้อยข้าน้อยเห็นแล้วค่ะอยู่อั่นรถทั้งเทิงนี่แหละค่ะ
แม่นบ่ อยู่ทางเทิงนี่แหละเนาะ
ค่ะ
คันฝันเห็นเป็นตะเกียบเนาะ
ค่ะ
เป็นอีหยัง ส่วนล่างเขาก็เน้นแล้ว
ค่ะ
บนก็เน้นแล้วเฉพาะในวงกลมนี่ งวดที่ ยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ด
เฉพาะในวง เอาที่
ปูว่าวันที่สิบเจ็ดปูสิวงตัวใดให้ก็ค่ะวันที่สิบเจ็ด
วันที่สิบเจ็ด ว่าสิวงเม็ดเดียว ว่าสิวงกลมแปดหาเม็ดเดียว
อืม
แปดห้าเมตรเดียวค่ะ
ลาง วันที่สิบเจ็ดนี่ได้สิวง
อ๋อ
นี่บนมันสิเป็นสติ เห็นบ่บ่ให้แง่งเบิ่งบ่ให้แง่งเบิ่ง
โอ้บ่ให้แย่งเบิ่งเดี๋ยว
นี่มันสิเป็น
ค่ะ
เอฟซี สิบ่ด่าเฮาอีกบ่ปู
งวดที่ยี่สิบ บดาลงแล้วเห็นบ่
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เห็นบ่มันเลยเป็นตัวนั้น
อ๋
ค่ะ
ค่ะ
อ
สีมัน ครับ ดี นั่นแหละตัววงกลม ยี่สิบหกงวดรวด
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้เป็นงวดที่ยี่
วันที่ยี่สิบเจ็ด
เลขสามตัวพอ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคอยมันเดินเนาะ
ค่ะปู
เดี๋ยวจะถึงเลขสามตัวนะ
สาธุปู่
ปูเน้นให้อีกในวันที่สิบเจ็ดโมงยารถมันเสียงดังย่าน เอฟ ซี บ่ได้ยินไหมคะ
นี่สมันละ ถ้าเอาถ้าเขาเอางวด งวดที่สี่สิบห้า มันจะมีห้ามีเก้าบ่ งวด
ค่ะ
ค่ะ
ที่สี่สิบห้าเห็นบ่
ค่ะ
ค่ะ
งวดที่สี่สิบห้า
มีห้ามีสองมีเก้ามีสาม
บนเด่น
บน
บน
งวดที่สี่สิบห้า
ค่ะ
มันเฮาเฮาสิเทียบมาใส่มันสิมีหยังบัดในวงกลม
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะตัวเน้นมันสุดๆ
อืม
ค่ะ
งวดที่สี่สิบห้า
เข้าใจแล้วค่ะปู่
นั่นล่ะ
มีลางสังหรณ์แล้ว
แต่ว่าเฮา เฮาเฮาเน้นให้แล้วมันอยู่ในหัน
ครับผม
ค่ะ
เห็นบ่
เอฟ ซี ท่านใดตาดีก็ได้ตาไล่กับ บ่มีโชคเด้อพี่น้องเด้อแอดเห็นแล้วค่ะ
แม่น นี่มันจะเป็นจังซี่เดี๋ยวลงตามๆหน่อยๆเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สี่ตัวเห็นบ่งวดที่สี่สิบห้าเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บนนะ
ค่ะ
เน้นตัวใดเฮาก็เบิ่งเอา
ค่ะ
ค่ะปู
อ๋อครับผม
แอดเห็นแล้วค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
มีแค่นั้น
แอดซองสอดแล้วปัดแล้ว
บ่บ่ต้องรอวันที่สิบเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็
บนก็มีซ้ำนั้นมีสาม
ค่ะ
คู่แต่ว่า แต่เขาเอางวดที่สี่สิบห้า มามามาเทียบใส่มันสิเห็น ตัวเดียวเห็นบ่
ค่ะ
จ้ะ
ที่แน่ๆเฮาซ้ำนั้นล่ะมันหน่อย บนเน้นไปที่ตัวไม่กลับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าล่างกลับด้วย
เอาล่างกลับด้วย
เท่ากับวัดดวงเบิ่ง
ค่ะมิ
พิจารณาเบิ่ง
สำหรับเวทเองอ่ะเดี๋ยวเบิ่งแล้วบนล่างจะมีอีหยังที่ผิดปกติอยู่ เอฟ ซี เบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อ สำหรับตัวเอสเองเห็นแล้วค่ะ บนกับล่าง
เนาะ เห็นบ่
ค่ะ
ตัวนี้ก็บ่ผิดตัวนี้ก็บ่ผิดลางลางเห็นบ่
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้งวดที่สามสิบเก้าตัวนี้งวดที่สามสิบเก้าถ้าเฮามาส่วนกันมันสิเบิ่งก็คือตัวนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเฮาเอาเลขวิ่งห้ากับหนึ่ง มาวิ่งมันก็เหลืออยู่เม็ดเดียวเห็นบ่
ค่ะ
นี่ ถ้าละเมื่อนั้นเราจังสิ เน้นให้ แปดห้าเม็ดเดียวล่าง
ค่ะ
ครับผม
กลับด้วยจริงๆ
ค่ะ
ครับผม
กลับด้วยนะคะ
เม็ดเดียวกลับด้วย
เอาชัดเจนเนาะ
ชัดเจนนะ
ค่ะ
เพราะว่าหน้ามันเดินต่อ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันสิข้านยางมันบ่เดินต่อเด้ต่อ
เลขเลขวิ่งอันใดก็ค่ะปูเลขวิ่ง
เอ้ามันวิ่งหลายวิ่งเนาะ ตัวหนึงก็วิ่งสี่กับห้าเห็นบ่ ตัวหนึงก็วิ่งเจ็ดแปดเก้าเห็นบ่
ค่ะ
อืม
ล่าง นั่นล่ะตัวนี้ก็วิ่งศูนย์กับห้า
ค่ะ
โอ้ศูนย์กับแปด สูตรหนึ่งมันวิ่ง ห้ากับหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดียวว่าวิ่งวิ่งไปวิ่งมา เหลือเม็ดเดียว
ค่ะ
เห็นบ่
อืม
ไม่สรุป
ค่ะ
สรุปง่ายๆง่ายๆเลย
ค่ะ
เอาชัดเจนค่ะพ่อแม่พี่น้องเอฟ
ชัดเจนบ่
ซี ค่ะ ชัดเจนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณปูหลายๆค่ะขอบคุณค่
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
เจริญพร
ะ
ปูค่ะ
สาธุ
เฮงเฮง
สาธุ
สาธุค่ะ
ปังปังสุขสุขมันมัน
สา
ค่ะสาธุค่ะ
ธุค่ะ
มีคนนิยมเบิ่ง
ค่ะสาธุ
สาธุปู
ค่ะพี่น้องคะนี่ก็เป็นแนวทางดีๆเด็ดๆนะคะ จากปู่สี่ศูนย์นะคะเนาะ ก็ลองให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปู่เพิ่นก็ได้เน้นให้แล้วนะคะก็อย่างที่ปู่เพิ่นเน้นนะคะ ว่าวันที่สิบเจ็ด จะวงกลมให้โตใดเนาะค่ะเนาะ ก็ลองฟังเบิ่งดีๆนะคะ เอาไปพิจารณาทางการลงทุนเนาะค่ะเนาะ ค่ะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนเข้ามารับชมนะคะ มักชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเด้อ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนจากทางช่องแนวทางดีๆ ข้อมูลข่าวสาร จาก ทางช่องนะคะ หรือว่าคลิปต่อๆไปจากทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆคนนะคะโชคดีมีชัยนะคะถูกหวยรวยเบอร์นะคะมันหมานกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ